วันนี้เชฟจะมาทำ sea bass steak กับ pepper sauce เป็นการผสมผสานปลากระพงที่เรามาทอดแล้วก็ซอสพริกไทยดำ อันนี้ก็มาสาธิตในการแล่ปลาแล้วเราก็วางมีดให้ติดกับกระดูกให้มากที่สุดนะเราไม่ต้องกลัวกระดูกเขาหักนะเพราะว่าถ้าเราเงยมีดขึ้นมาอันเนี้ยเนื้อปลาเราจะหายไปกับมีดที่เราแล่อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะฮะ กระดูกปลาก็มีเนื้อเนี่ยที่ติดน้อยมากๆก็เราได้ปลากระพงแล่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดทำเป็นสเต็กต่อหนึ่งเสิร์ฟ เริ่มต้นเราจะผัดผักโขมด้วยอันนี้เป็นส่วนประกอบที่เราจะใช้ทานกับสเต็กปลาอันนี้ เราตามด้วยหอมสับ กระเทียมสับ และเพิ่มรสชาติเบคอนนะเป็นหมูลมฟันนะครับผัดลงไปด้วยระหว่างที่เราผัดอันนี้เราไม่ได้ใช้ไฟแรงมากเกินไปนะฮะ ตามด้วยผักโขม เราก็จะปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทย อันนี้ก็เพิ่มความชุ่มของในเนื้อผักให้นุ่ม อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเพราะว่าแค่ผักขมที่เราต้มสุกแล้วถ้าแค่ทำให้ร้อนก็ไม่ต้องใช้เวลามากอันนี้เราก็ได้ผักขมพร้อมที่จะทานกับปลากระพง เมื่อกี้เราแล่ปลาให้เห็นแล้วปลาที่เราได้นะอันนี้คือเป็นปลาที่เราตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะก็สำหรับ1เสิร์ฟก่อนอื่นเราโรยเกลือพริกไทย แล้วก็มีพริกไทยดำด้วยอันนี้เป็นพริกไทยสดนะที่เราบดเอาไว้ อันนี้ก็ข้อสำคัญนะระหว่างที่เราจะทอดของที่มีความชื้นถ้ากระทะอันนี้ถือว่า safe มากเพราะว่ามีสารเคลือบให้มันร่อนแต่ถ้าเกิดเป็นกระทะเหล็กหรือสแตนเลสอันนี้ค่อนข้างจะใช้ความร้อนให้แรงมากกว่านี้นะอันนี้ก็เป็นเรื่อง trick หรือว่าเทคนิคที่การใช้กระทะในการทอดของให้ไม่ติดกระทะอันนี้ก็จะมี trick อีกเหมือนกันที่ว่าเราจะรู้ปลาสุกหรือไม่สุกส่วนใหญ่เราก็จะมีเหล็กปลายแหลมๆเนี่ยปักลงไปแล้วถ้ามีน้ำใสๆคือปลาอันนี้สุก เดี๋ยวเรามาทำซอส pepper พริกไทยดำกันนะครับ ขั้นต่อมาหลังจากที่เราทอดปลาเรียบร้อยแล้วกระทะอันนี้เราก็ถ่ายน้ำมันทิ้งไปเลยขั้นต่อมาเราก็จะทำซอสพริกไทยดำ ก่อนที่จะใส่พริกไทยดำลงไปเราจะใส่แป้งลงไปเพื่อให้มีความข้นในซอสของสเต็ก แล้วก็ใส่นมลงไปนะทำเป็นซอสครีม ครับเสร็จแล้วครับซอสพริกไทยดำ หลังจากที่เราทำ pepper sauce เสร็จแล้วนะต่อมาเราก็จะมาจัดจานก่อนอื่นผักขมกับเบคอนเราจะวางไว้ตรงกลางจาน ปลาที่เราทอดเสร็จแล้ว เราก็มาวางทับบนผักขมแล้วเราก็จะเสิร์ฟด้วยมันฝรั่งอันนี้คือเป็นมันฝรั่งที่เราไปฟักเป็นก้อนกลมๆนะ เพื่อให้มีความสวยงามของในจานอาหารเราก็จะมีสีเขียวสีแดงแล้วก็มีสีเหลือง หลังจากที่เราตกแต่งอาหารในจานนี้พร้อมจะรับประทานนะเราก็จะเอาซอสพริกไทยที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยราดขอบ ส่วนอันนี้ก็จะเข้ากับบรรยากาศที่เราจะกินอาหารที่ว่าเป็นมันฝรั่งแล้วก็จะมีแบบเหมือนกับสมุนไพรด้วยนะนี่เราก็ใช้ผักชีลาว sea bass สเต็กกับ black pepper sauce หรือปลากระพงสเต็กกับซอสพริกไทยดำ